ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่
สวัสดีครับ
19 กรกฎาคม 2563 ครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ 1795 นะครับพอดีเมื่อกี้เราข้ามไปก่อนเคสหนึ่งนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาเคสเก่านะครับนำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วท่านสข.ธีรเสกวัฒนามงคลนะครับหรือพี่นิ่มพี่ใหญ่ใจดีของเรานะครับวันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์ส มามอบให้คุณลุงมนูศรีพุทธนะครับผม ก็แกป่วยเป็นพิการนะครับแล้วก็ความดันโลหิตสูงนะครับ ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับเราก็เลยนำมามอบให้เดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับผม
ครับ วันนี้ก็เรายังอยู่ที่เก่านะครับได้มาลงเคสที่วัดกลางดาวคะนองเอาช่างตัดผมมาตัดให้ชาวบ้านแล้วก็เลี้ยงอาหารให้ชาวบ้านก็เลยมาดูแลผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่นี่นะครับแต่เคสนี้น่าสงสารมากครับบ้านก็ พื้นก็ไม่ค่อยอันนี้ครับเมื่อเที่ยวก่อนเราก็เดินสายไฟไว้ให้อยู่เพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอัคคีภัยไปบ้าน ในชุมชนนี้ครับแล้วเราก็เลย วันนี้มาทางนี้ก็เลยแวะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเอาแพมเพิร์สเข้ามามอบไว้ให้ใช้ได้ก็ประมาณ4 เดือนซึ่งก็จะช่วยเหลือลุงเขาได้ฮะหากใครท่านใดที่ดูพวกเราอยู่ในเคสนี้ก็ให้ความเมตตาต้องการช่วยเหลือก็มาได้นะครับที่ชุมชนวัดดาวคะนอง ครับ
ครับผมอ่ะพี่ประธานชุมชนหน่อยครับผม
ค่ะ กล่าวขอบคุณนะคะของทีมงานคุณจิรเสกวัฒนมงคลนะคะแล้วก็สองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ที่ให้ความช่วยเหลือนะคะชาวชุมชนที่ยากจนนะคะที่ขาดแคลนนะคะแล้วก็ป่วยตอนนี้เอาแพมเพิร์สมาให้นะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับผมอ่ะคุณหลุยหน่อยครับ
ครับในนามประธานแฝงดาวคะนองซึ่งชุมชน วัดดาวคะนองก็อยู่ในแฝงดาวคะนองก็ตัวผมเองก็ในนามประธานแฝงก็ขอขอบคุณแทนชาวชุมชนด้วยนะครับก็ขอให้ท่านผู้ใจบุญที่ได้นำข้าวของน้ำมันได้มาเกื้อหนุนครั้งนี้ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่เอ๋หน่อยครับพี่เอ๋หน่อยครับ
ก็ในนามประธานชุมชนตอกสะพานยาวนะครับแขวงดาวคะนองก็ขอขอบคุณทีมงานท่านสขจิรเสกวัฒนามงคล ทำงานมาต่อเนื่องและยาวนานมาก ปัจจุบันนี้จะมาดูแลพื้นที่เขตธนบุรีก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคิดคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับบุญกุศลครั้งนี้ขอให้นำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองและสิ่งที่ท่านปรารถนาขอให้สำเร็จบรรลุผลด้วยครับ
ครับโอเคครับครับผมครับอ่ะก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามในเพจชมรมนะครับแล้วก็หรือที่ร่วมทำบุญมาโดยตลอดนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับสวัสดีครับ